สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มากินก๋วยเตี๋ยวครับผม สวัสดีพี่น้องทุกคนกันแล้วกันนะครับเด้อ เป็นอาหารเที่ยงครับผม อาหารเที่ยงแซ่บๆนำกันครับ ไปซื้อเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่บ้านหนองบัวทอง นี่แกะแล้วเพิ่นก็จะให้เครื่องปรุงมา แต่ว่าน้ำตาลผมใส่ไปแล้วล่ะ อืม เลือกเป็นเส้นมาม่าครับ ใส่น้ำส้มลงไป พริก พริกลงไป อืม เขา เอ่อ บ่แม่นข้าวคั่ว <laughs> เอาถั่ว ถั่วป่น เพิ่นก็ให้ผักมาครับ สิมีสลัด ผักสลัด มะระ แล้วก็บักพริก กับถั่วงอกครับผม ก็ มีนม นี่ กินนมนะครับผม โอ้โอ้ หล่นหล่นหล่น หลายโพด นม อืม ผมเป็นเส้นมาม่า ผม ใส่เครื่องปรุงมาม่าพร้อม อยู่บ้านก็ มีมาม่าคือบ่ต้มบัดวะ มันก็แซ่บบ่คือกันเนาะครับผม มันได้น้ำซุป อืม น้ำซุปไก่ ก็สิมีปีกไก่ครับผม ปีกไก่แล้วก็น่องไก่ ก็มีเนื้อ แต่ว่าเพิ่นให้ตีนมาอยู่เดะ ผม ผมบ่ค่อยมักปานใด ผมละบ่เอา ตีนไก่ กับขาโจนะครับ ผมก็บ่เอา ผมบ่มักแหนตีนปานใด ผมบ่ค่อยมักตีน <laughs> ชิมมาก่อน อืม ใช้ได้แล้วครับ น้ำซุปก็แซ่บ ผมมักรสชาติแบบเนี้ย อืม ผักเพิ่นก่อน แซ่บบ่ผักเพิ่น อืม แต่ผักก็ยังแซ่บว่าซั่น อืม ชิมเส้น อืม อืม ยุงก็หลาย กัดหน้าผากมัน มาละครับผม อืม กินกับนมว่าซั่น เอ้อ อันเพิ่นว่ากินมะระบ่ขมเนี่ย เพิ่นว่า เฒ่าเด้อครับ เพิ่นว่าผู้เฒ่ากินมะระกินอิหยังขมขมน่ะสิบ่ขมสิหวานเพิ่นว่า อืม ป๊าดอันนี้ก็มะระคือกันครับ เนี่ย แต่ว่าเพิ่นเพิ่นต้มมาแล้ว อืม อื้อหือ ขมอำลำอืม นี่ปีกไก่ อืม โอ้ยยุงกัดแหมคัน <laughs> กัดหน้าผากพอดีพี่น้อง คันขนาด โอ้ปีกไก่เพิ่นให้หลายครับ อืม เปื่อยคัก ละลายในปาก ว่าซะ อืม กระดูกไงเนี่ยบ่ได้นะครับนะ มันคาคอ อืม ผักกระสด แซ่บ อืม จับแต่หน้าผากคันยุงกัด อืม เส้นมาม่ามาม่าห่อหนึ่งนะครับ ก็สิสั่งเพิ่มก็ย่างกินบ่เบิด อืม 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 มันเป็น มาเสือเฒ่า อืม อืม บักพริกเพิ่นก็เอาให้ ครับ อืม พริกย่าง โอ้แต่ว่าของแท้อยู่เผ็ดอยู่ ถั่วงอก อืม กรอบ <coughs> อันนี้ที่เด็ดเลยนะ <coughs> น่องไก่ครับผม <coughs> ที่เด็ด เบ้อโหนะเปื่อยครับ ยำไหมกระดูก กระดูกอ่อนมัน อ๋อ ตัว น่องบักไงครับ อืม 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 อืม